สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้ตอนเย็นๆครับ จะพามาชมน้องใบบุญนะครับ กับอาหารที่ FC หลายท่านให้คะแนนมาซื้อ มานะครับ ก็เลยไปเหมา กล้วยนะครับ ที่กำลังจะสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับ กับหัวปีครับนี่ครับ หัวปีแล้วก็มันแก้วครับ มันแก้วหัวปี หลายๆอย่างครับ กินรวมๆกันครับ นี่นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรา ขอบคุณแทนน้องอุ้มบุญด้วยน้องใบบุญด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม น้องใบบุญตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เจ๊เหมยของเราก็ห่วงลูกมากครับเห็นไหมเดินเข้ามาไม่ได้ครับ โน่นมาแล้วครับ น้องใบบุญของเรา กำลังกินนมครับกำลังจะกินนมครับ เนี่ยครับ นะครับ ตอนนี้ ใบบุญเราก็นอนแล้วนะครับ เป็นความน่ารักนะครับของช้าง
เดี๋ยวยายมาใจแกมาเล่น
นะครับ น้องใบบุญกินอิ่มแล้วก็นอนครับ ขอบคุณไปถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้ ให้คะแนนมา เพื่อจะเอากล้วยนะครับ กับหัวปีนะครับ แล้วก็มันแก้วครับ วันนี้เรามีมาพร้อมนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ น้องใบบุญก็นอนครับ ช่วงนี้จะนอนครับ จะตื่นช่วง2 ทุ่ม นอนไม่เกินชั่วโมงครับ นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินกินนมแล้วก็นอนเองครับ เป็นตามธรรมชาติของเขานะครับ เจ๊หมวยของเราก็ห่วงลูกมากครับตอนนี้ นี่ครับ เป็นวิธีการ วิถีของคนเลี้ยงช้างเรานะครับ ดูแลกันไปครับ รู้ทำยังไง สู้ๆกันต่อไปครับ มาลุกแล้วครับ ลุกแล้วครับ ลุกแล้ว นอนไม่หลับ โอ้ ลุกไม่ไหวก็นอนต่อครับ นี่ครับ น้องใบบุญ มีหลายท่านครับสอบถามเข้ามาเรื่องโรงช้างครับ ก็น่าจะเอาเหล็กลงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราจะยกประมาณวันจันทร์นะครับ ได้ยกมาวันจันทร์พรุ่งนี้น่าจะเอาเหล็กสั่งเหล็กมาลงนะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าช่างเขาว่างพรุ่งนี้ครับไม่ใช่ช้าเพราะอะไรครับช้าเพราะช่าง เขาว่างพรุ่งนี้นะครับเราจะทำให้พรุ่งนี้ เพราะเป็นโครงเหล็กผมก็ทำไม่เป็นครับถ้าเป็นโครงไม้โครงอะไรผมพอทำได้ครับ พอดีเป็นโครงเหล็กผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ ขอบคุณ FC ก็ บรรยากาศตอนเย็นๆครับพรุ่งนี้เราก็จะไปลงเหล็กนะครับเหล็ก ลงพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ ช่างไม่ว่างนะครับ เราช่างมาพรุ่งนี้ผมก็จะไปสั่งเหล็กมาลงครับเพราะว่าจะได้ทำลงให้เขานะครับ ช่วงนี้ก็ได้โครงหลังคาแล้วครับเหลือสังกะสี กับ คอกนะครับกับคอกนะครับ เหลือสังกะสีกับคอกเหล็กนะครับก็โอเคแล้วครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ ให้กำลังใจและก็ร่วมด้วยช่วยกันครับเมตตาน้องใบบุญนะครับ ผมก็ขอฝากขอบคุณผ่านช่องไปตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่อง การสร้างนั้นเราจะสร้างประมาณวันจันทร์นะครับประมาณวันจันทร์ นะเลิกมาวันจันทร์นะครับ ส่วน โครงการสร้างนั้นเราได้เสาได้โครง เหลือสังกะสีกับคอกนะครับกับเหล็กทำคอกนะครับเหลือ2อย่างนะครับ เมื่อเช้าเหลือ3อย่างแต่มาตอนเย็นนี้เหลือ2อย่างครับได้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้กำลังใจและเมตตาน้องใบบุญนะครับก็ขอให้ท่านได้รับบุญกุศลอันนี้กลับไปสู่ครอบครัวของท่านทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับมีแต่คำว่าขอบคุณนะผมก็ดีใจมากครับ ก็ สู้ๆกันต่อไปครับช่วงนี้ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับผมก็สู้ๆกันต่อไป เนี่ยครับเจเมยของเราครับ ห่วงน้องใบบุญมากครับห่วงมาก ลูกตัวแรกนั้นไม่ห่วงขนาดนี้ครับเจเมยแต่น้องใบบุญนี่เจเมยจะห่วงมากครับ ไม่ให้ขาดออกไปไหนเลยครับไม่ให้คลาดสายตาเลยครับเจเมย ไล่แมลงให้ตลอดครับไล่ยุงให้ตลอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อจะเป็นการ คนติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อจะได้สร้างโรงช้างสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็ มี คะแนนมาประมาณ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าประมาณ 60% นะครับ 60% เหลืออีก 40% นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เมตตาและให้อาหารช้างเรา ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ทั้ง FC ในประเทศและต่างประเทศ ตอนนี้ผมพามาชมเจเหมยครับนอนอยู่นะครับไอ้ลูกน้องใบบุญนอนอยู่ เจเหมยก็ไล่ยุงให้ตลอดเวลาครับ เนี่ยครับพยายามจะดูนะครับพยายามจะล้วงดูลูกเป็นยังไง เนี่ยครับเจเหมยของเรา นี่เป็นสัญชาตญาณของการเป็นแม่นะครับเป็นความเป็นแม่ ที่เลี้ยงลูกครับ อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ผมจะพาไปทักทายพี่หม่ำตอนเย็นๆสักแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปีกล้วยนะครับกับกล้วยแล้วก็มันแก้วนะครับที่ทางเราได้ไปหาซื้อมานะครับไปหาซื้อมา เนี่ยครับเป็นเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าครับนี่หญ้าที่เราไปเกี่ยวแล้วก็สับปะรดที่ FC หลายท่าน เมตตานะครับก็เลยเอาลงให้ครับนี่คือสับปะรด เดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่หม่ำนะครับ เนี่ยครับพี่หม่ำของเราครับ ตอนเย็นๆครับ อยู่กับพ่อขุนช้างครับพ่อขุนท่านขุนของเราครับ ยืนกินอย่างสบายใจเลยครับท่านขุน ส่วนพี่หม่ำนั้นกินหมดไปก่อนแล้วครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะอ๋อเห็นไหมครับพี่หม่ำของเรารู้ไหมครับ รู้เราถ่ายปุ๊บจะร้องใส่เลยครับ หม่ำครับ เนี่ยครับเป็น ช้างที่แสนรู้มากครับรู้ว่าเรามาถ่ายก็จะสวัสดีครับหม่ำ สวัสดีแม่แม่ FC ลูกสวัสดีครับสวยๆสิลูก สวัสดีแม่แม่ FC ลูกเร็วสวยๆลูก ครับผมสวัสดีครับครับผม เดี๋ยวพ่อไปเอายาให้กินนะครับลูก นุ่นขุนช้างครับถึงมองมาอยู่นู่นนะครับ เนี่ยครับพลายหม่ำของเราเนี่ยครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ หม่ำครับ ครับเดี๋ยวพ่อเอายาให้กินลูก เนี่ยครับคือพลายหม่ำของเราครับมาทักทาย FC ตอนเย็นๆนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับ เราไม่ต้องสั่งอะไรเลยครับเขาทำเองเขานะครับเขารู้ว่าเราถ่ายให้ FC ได้ชมนะครับเขาจะรู้มากพลายหม่ำ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรครับเขาจะทำเองเขาไม่ต้องสั่งอะไรนะครับเนี่ยครับ นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้การติดตามและรับชมช่องของเราในขณะนี้ วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาอาหารให้ช้างกินอีกครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้การติดตามและ รับชมช่องของเราในขณะนี้วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากๆรับประทานอาหารเย็น ให้มีความสุขกับครอบครัวนะครับพี่มัมครับลา FC หน่อยสิลูก ครับครับไปดีสิลูกครับเนี่ยครับเนี่ยครับสวัสดีครับ